ดันขึ้นก็ได้ ถึงไหมวะเนี่ย ฟาร์มนอกๆก่อนเลยเดี๋ยว ค่อยวิ่งเข้าไปฟาร์มกับด้านใน
Thanks for the follow.
ผมก็งงอยู่ไอ้เหี้ยตื่นมาแบบพี่ตังบอกว่า ใครทะเลาะอะไรกันผมงงเลย
เออพี่เมียพี่มาบอก การ
อ๋อ
ก็เลยถามแล้วมีเองอยู่ด้วยตอนแรกอะ
อ้าว
แต่พี่ก็ว่าเองไม่น่าจะไปยุ่งเกี่ยวกับเขานะ
โอ้ยปวดฉี่กั้นมา 3 เกมแล้ว
เองมาอยู่กับพวก
อืม
มีตัวไหมเนี่ย
มันไม่น่าจะไปทะเลาะอะไรกับใคร
สวยไหนสวยสวยสวยเอ้ยกอซ่าพี่ขอได้ไหมน้องชายน้องไนท์สุดเราพี่ขอได้ไหมอ่ะ
จริง อ้าว <laughs>
เฮ้ยกูขอได้ไหมไหนกูขอ
อืม
ไอ้ไหนไอ้ไหนกูขอได้ไหมกูลืมเปิดไมค์มาแล้ว
พี่หลัง
มาครับผมไม่มี skin เล่นไงก็ซ่าอะไรเนี่ย
เออนะ skin Evo พี่มันแรงอยู่แล้วไม่ละ40 up
โอ้โหโอ้ย
ไม่แรงจริงบวก damage บวกจอกอไม่แรงก็บ้าแล้ว
ไม่ผม
ตังได้ถามอะไรพี่
ฮะ
แย่ง
ปะพี่ไปเข้าห้องน้ำมาตังเมื่อกี้ได้ถามอะไรพี่ปะ
ไม่พี่ไม่
โอ้
มีคนอยู่กับผมวะ
มีตัวอีกกองโอ้โหปืนอยู่ไหนครับปืน
เนี่ยสกาหนึ่งเนี่ยสกาหนึ่งนี่สกาหนึ่งสกาหนึ่ง นะรีวิวส่งกี่ดาวครับผมนะทวุฒิก็กี่ดาวก็ได้กี่ดาวก็ได้
โอ้ไม่ไหวเฮียมึงอย่าบอกนะว่ามึงพวกมึงต้องพูดว่าลูกซองไม่ไหวได้ไงเฮียมึงอูซี่กับปืนเอเคยิงกูจะรอดที่ไหนล่ะ
<laughs> โดนลุมเหรอ <laughs> ใครไปรอดบ้าเหรอ
ซองก็ไม่ไหวอะมีลูกซองก็ไม่ไหวหรอกน่ะมันยังยิงอยู่เลยพี่เอาแม่งมา
ไม่ไหวหรอก
อืม
เจอกู
นะรีวิวกี่ส่งกี่ดาวก็ได้เลยครับผมนะส่งมาเลยนะก็ถือว่าเป็นการ
ไหนมีเหรียญอีกป่ะไหน มีเหรียญป่ะพี่
ไม่ไม่มี
สนับสนุนผมนะผมก็โปรโมทให้
ลงไปเอาแม่งอะ
เออ
นะผม Diamond อ่ะเล่นได้ไหม Diamond
ลักกี้ลักกี้เท้าขึ้นลักกี้เท้าขึ้นลักกี้เท้าขึ้น
ไปนี่ไงนะพี่เลยเฮ้ยสองตัวเกือบตายเกือบไปยืนวัดเขาสองตัวสองตัวข้างๆมันออกไปฝั่งนู้นแล้วฝั่งหน้าแล้วฝั่งหน้าแล้วลักกี้ฝั่งหน้าแล้ว
ไหวคิว ไหว พี่กิมผมไหว
มันถอยมันถอยพี่
นะ rank Diamond Diamond IV เล่นได้เลยครับ
โอ้
Diamond IV ขึ้นไปก็เล่นได้แล้วครับน้อง ด้านนอกมีนะด้านนอกมีเดี๋ยวกำลังมาเติมกำลังมาเติม
มาเติมแล้วครับโอ้ย
พี่ พี่มันติดมัน
ไอ้เหี้ยกูยิงเพื่อน
หลัก
พี่กิมไม่ได้หลังเข้า
มึงยิงอะไรครับน้องมึงยิงเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
โอ้เบอร์สาม
พี่
พบศัตรูแล้ว
มามีตัวหนึ่ง
ไอ้น้องจะตายน้อง
พี่ดูผมดิ
เอ้า
ปืน
กูเล่นอยู่คนเดียวตัวนี้โอ้ได้มันไม่ช่วยกูอยู่ข้างกูเลยอ่ะกูเป็นชาร์จให้อ่ะไหน
ไม่ผมมาเบอร์สองมันเรียก
ฮะ
ออกดีกว่าวะไม่น่ารอด
ไหนมึงออกเลยไหนออกเลยไหนออกไปห้อยเลยไอ้ตังไม่รอดไอ้ตังโดนลุม
ไหนออกเลยนะ
โดนทั้งจ่อไอ้วอลทั้งโดนลุมออกหลังไปเลย
ไปแล้วครับ
โอ้ยอย่าบ่นนู่นอีกพี่หลังเหมือนพี่โดนตัวนั้นช่วยป่ะน่ะ
ใช่ใช่
มันมีตัวบนหลังคาอยู่นะไหนระวัง
ฉันเชื่อของเธอลอย
ของพี่โดนในตัวชาร์จอะไปเจอ
นะวิ่งออก
ทุก
กับซองควงเมื่อกี้นะพี่ MP5 โคตรเบาเลยไม่ละแปะ
ล่องไปในอ วากาศจะมีแต่เธอ
แล้วอารมณ์ดีด้วยไงไปอารมณ์ดีไปชั่วโมงเลย
มีแต่เธอ อ่า
<laughs> ไหน
ไม่ผมมีกุญแจอยู่เดี๋ยวเปิดคลังด้านหน้าแล้วก็ดึงมาคนหนึ่งเนี่ย
เฮ้ยตู้ลดราคาสวยนะไปเปิดเลยไปเปิดคลังเลยตู้ลดราคา
ครับอ้วน
นะไดมอนด์ไอวีครับน้องชายชาไทยมาแล้วไปกินข้าวมาได้เลยกินครับชาไทยผมเพิ่งเล่นกันนะแต่44อะไรน้องพี่เล่นแรงใหญ่ครับน้อง44น้องก็ไปเล่นสิพี่เล่นแรงใหญ่ครับ
ใครอยากแบกเอ้ยใครอยากให้ผมแบกมาเลยครับ
เย่แบกอะไรอ่ะแบกลบดาวเหรอ
โอ้โหแบกลง
ไหนด้านหน้าคน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยเหรียญไม่เก็บเหรียญมา3เหรียญนั้นอ่ะ เฮ้ยหน้าเลยอ่ะ
โอ้ย
มึงเก็บเหรียญแล้วชิ่งไปชุบก่อนดิอุ้ยเหรียญเดียวอ่ะ
บูด โอ้โห
ขาดเหรียญเดียวอ่ะชุบได้คนหนึ่งเลย
ลองเลย
มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่รู้นะมันไปละ นี่แหละอยู่แถวๆนั้นนะนั่นไงอยู่หน้าครั้งหน้าครั้งเฮ้ยมันไปแล้วอ่ะไปไหน
ชิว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 
ลงเนินไปแล้วลงเนินไปแล้ว
ชิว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 
จะไปซอยจุ
เดี๋ยวไปซอยจุไอ้อะไรซอย
โอ้โห
ซอยจุเนื้อคนเนี่ย
จุอ่ะ เฮ้ยเนื้อวัวดิ
โอ้โห
เนื้อคนด้วยว่ะเฮ้ยตังเมียมึงแปลกๆแล้วว่ะตังพี่คิดว่าน้องปลานี่จะแปลกๆแล้วว่ะกินเนื้อคนด้วย อร่อยนะนานๆทีนานๆทีกินอ่ะอร่อยจริงนะซอยจุเนี่ยผมนานๆทีกินอ่ะอร่อย
จะตัวไม่ห่วย
ไปเอาน้ำไปให้ผัวกินไป
ห่วย
อีกแล้วใช้
เป็นเมียที่ดี
ไปเอาน้ำไปให้ผัวกิน
<laughs> เฮ้ยมันพอบ้านใจกล้านี่ว่ะ
เฮ้ยไหนมีคนเปิดครับเอาไหนเปิด
มันพอบ้านใจกล้าจริงว่ะ
มาสิครับ
อย่าพูดกูมึง
มึงกูงั้นอ่ะ
<laughs>
เนี่ยเพื่อนมึงกูมึงกัน <laughs> โอ้ยได้ว่ะน้องปลาได้ว่ะ <laughs> นะได้สามพี่ผมคงเล่นไม่ได้ใช่ไหมน้องก็ไปเก็บแรงมาสิครับน้องอยากเล่นกับกูน้องชายไปเก็บแรงมาน้องไป
เออเหลืออีกพันเดียวเองอ่ะ
เก็บแรงมา
ไหนเหลือเหรียญเท่าไหร่
ไปเก็บไปถึง Diamond IV น้องก็เล่นกับพี่ได้แล้วไปเก็บแรงมาครับสวัสดีคนดู80
เหลือร้อยเดียว
90คนด้วยนะครับผม
เหลือร้อยหนึ่งคือตรง
เฮ้ยเกมนี้คนลดอุ้ยมีตัวบวกกัน
เฮ้ยมีคนอีกไหน
ตรงไหนอ่ะ
ว่าจะไปเก็บ airdrop กูไม่ไปละ
โหหันกลับมาสองคนเลย
ขันนี่ครับเขาบวกกันอยู่เลยอ่ะ ไปแล้วเข้าคลังดีกว่า
นี่ ปืนในนี้ผมยังไม่ได้ฟาร์มสักกระบอกเลย เห็นพี่ตังโดนฝั่งนั้นยิงอีก เป้าไม่ล็อกว่ะพี่จิมเอาสะพายมาไหมอ่ะ
ไม่ได้เอามาครับ
บุ
เออมันเป็นอะไรเนาะ
ไม่เจอพี่ตังมาพี่
จิบหาย
มันเป็นอะไร
พี่ตังวิ่งหนีไปแล้ว
ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า
จะตายครับบอจะตาย
โอ้โห พี่ดูโอ้โห
เหี้ยใครจะอยู่ก็อยู่
นอกไปแล้วนอกไปแล้วนอกไปแล้ว
อย่าเพิ่ง ไปแล้วจ้า
โหไหนดีไปอย่างเร็วอะเอ้ยตังดีไปอย่างเร็วเลย
ผมเห็นต่อหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้เห็นยืนอยู่ตรงนี้โห
ลอยข้ามไปเลยอะข้ามฟากไปเลยอะ
เหี้ยหนีมาไม่รู้จะตายตู้ลดราคามันหมดยังไม่รู้เนะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วบัตรทองหมดแล้ว
ใช่เหรอ
มา
ไหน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 เหรียญไปไหน
ไม่เดี๋ยวพี่
เอออย่าลืมนี่เหรียญ
ครับ
น้ำเขาอะ อย่ามาไม่รู้ไม่เห็น
ไม่รู้ไม่ชี้
ผมไม่รู้ไม่ชี้
ไม่เปิดกล้องไว้เนี่ย
โทรศัพท์อยู่
ตัวเองแอบถ่ายเหรอ
เหนื่อยใจ
ล่าสุดแม่ง ตังกล้องแอบถ่ายเมียแล้ว เฮ้ยตัง
พี่ตังเอาคะแนนชุบไหมพี่เอาคะแนนชุบไหมพี่
จริงเหรอตัง
ไม่
นะสวัสดีครับพี่สุดหล่อสวัสดีน้องพันธดลสวัสดีครับสวัสดีรอบเย็นทุกคนเลยนะมาเล่นเกมกันทุกคนใครยังไม่เปิดตาแรกใครอยากเก็บแต้มกับปลาหลังมาเลย
ก็ได้
โอ้โหแกอันละ100เองอ่ะอยากซื้อไปเปิดจัง ตู้หมดยังวะตอนเนี้ย
นะขอทันสักเกมได้ไหมอ่ะเข้าเกมดิเข้าเกมดิคนเกมเนี้ยคนจะหมดเร็วเนี่ยเกมนี้คนเหลือ30ละเข้าเกมเลย
หมดแล้ว
ก็บอกว่าไอ้น่าอยู่นี่จะบอกจะเอา
นะ แรงไหนเล่นได้หมดนะครับผมไม่นะไม่ใช่นะแรงไหนเล่นได้หมดไม่ใช่นะแรงไดมอนด์ไอวีครับน้อง
โอ้โหบักอ้วนเลยกัดก่อน
โอ้โห
โอ้โหชุดใหญ่เลยอ่ะ
เนี่ย
น้องปลายชุดใหญ่เลยอ่ะ
น้ำลายเยอะ
เด็ก
โอ้โห จบหมด หมดกันหัวแคน
เดี๋ยวชวน เด็กเกมดีกว่า
เฮ้ยพ่อบ้านใจกล้านะไหน
จริง ที่ผมมีชิปอันนึงอะ ใครเอาไหม
แล้วใครวิ่งอยู่กับกูวะเนี่ย
เท้าไม่ขึ้นอะ มีตัวเหรอพี่ตัง
นั่นเนี่ยมาขับรถไปหา ที่หลังละ
หา
พี่โดนยิงอ่ะ เดี๋ยวขึ้นไปช่วย
เฮ้ยมันยืนวงว่ะเฮ้ยมันยืนวงว่ะเฮ้ยมันยืนวงว่ะห้าม ยืนวงทำไมครับ
โดนยิงตรงไหนพี่ตัง
นี่ไงอยู่ตรงพี่เลย
อ๋อนั่นน่ะ
กูให้2 เม็ดพอเป็นไงล่ะให้2 เม็ดพอ้
โอ ยแม่งเอ้ยให้เมียล็อกให้ไอ้เหี้ยตัวผัวเข้าไหนสองตัวไหนดึงก่อน ใจเย็น
ดาวหนึ่ง
เดี๋ยวยืนวงให้ยืนวงให้เล่นเล่นเล่นไปเล่นไปเข้าไปอีกหนึ่ง
มันเป็นผัวเมียไหนไหน
ไม่พี่ ผมดึงได้ผมดึงได้
ไหนดึงก่อนไหน
ดึงไปดึงไป
ลงมาช่วย
กูขับรถเข้าวงละ
ผมมันโดดลงมามันโดดลงมาผมได้ยินเสียง
ไอ้เหี้ยพี่ไม่น่าจะไปไหวว่ะไหน
ผมไหวผมไหวผมไหว มันวิ่งเข้ามาครับ
ใจเย็น พี่หลังเข้ามาช่วยน้องได้ มันอยู่ข้างนอกไหนมันอยู่ข้างนอกตรงตู้ชุบตรงตู้ชุบไหนมันลัดมันลัดมันลัดแล้วไหน
หมดหมดหมด
Double kill.
มีอีกในตู้อ่ะ ในตู้มันล้อมอยู่น่ะ
หมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ
จ่อดิจ่อดิจ่อดิ
เออในตู้น่ะ
ทำไมผมตายเลย
ตายเลยอะไรล่ะในตู้ไหนมันลัดเองเป็นตัวนึง
อ๋อ
Triple kill.
ตีสักทองนี่หว่า
เออมันลัดเองเป็นตัวนึงเห็นแมปๆเลยเมื่อกี้
อุ้ยวงแรงแต้มบุญไม่ถึงมั้งพี่น้องเมนบอก
อุ้ยหลังไม่มี
ไม่เกี่ยวน้องพี่เปิดทุกรอบเลยนะที่เหลือน้องๆก็เข้าให้ทันพอ